โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับจัดไปครับเพื่อนๆ Dragon นะครับสองนะครับเพื่อนๆจัดไปนะครับวันนี้ตึงๆเลยกับช่วงเวลาตีหนึ่งยี่สิบสี่นาทีครับ เดี๋ยวดูกันซิว่าวันนี้จะรอดไหมขออนุญาตรีอีกหนึ่งรอบครับเพื่อความปังเพื่อความชัวร์ครับ มานะครับเพื่อนๆเม็ดละร้อยสิบหมุนนะครับได้สิบหมุนเอาเข้ามาหนึ่งเครนะครับมาดูกันซิว่าวันนี้จะรอดหรือไม่นะครับ มองให้ใช่มองให้ใช่แล้วค่อยตามนะครับ ดูดิ จะได้เรื่องหรือเปล่านะครับของแท้ของแท้นะครับเพื่อนๆสวยครับ สวยครับ ฟีเจอร์แรกออก ไปต่อ ไปต่อสิบเก้า ยี่สิบเก้าแล้วเพื่อนๆไปต่อครับโอเคฟีเจอร์นี้เด็ดครับฟีเจอร์นี้เด็ดครับดูดิโบนัสออกเลยหรือไม่นะครับเพื่อนๆสำหรับเกม Dragon สอง pg นะครับยูสใหม่นะครับเพื่อนๆรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างนะครับ ผมขออย่างเดียวขอให้เพื่อนๆอยู่ในพื้นฐานนะครับ มาตรฐานนะครับเพื่อนๆของแท้ลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นนะครับอย่าไปเล่นของเถื่อนนะครับ ก้อนโตมาก่อนครับสองหกครับ อ่านะครับเห็นไหมครับต้องบอกเลยว่าไม่ขี้เหร่ครับสิบหมุนแรก ดีดขึ้นมาสวยๆนะครับดีดขึ้นมาสวยๆนะครับแน่นอนครับ เท่าไหร่ แน่นอนได้ไปต่อครับได้ไปต่อครับเป็นยังไงโอ้โหเต็มแผงห้าร้อยดอกนี้ หวานเตอะ หวานเตอะครับ อุ้ยมาดิอีกสามตัว แน่นอนโอ้โหเพื่อนๆติดฟีเจอร์สองรอบติดครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆไม่ต้องพูดเยอะครับ การันตีครับเอาเข้ามาหนึ่งเครครับ ตอนนี้นะครับ มีเท่าไหร่แล้ว มาอีก สองพันแปดร้อย ตอนนี้มี ห้าพันห้าร้อย เดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มเลยเป็นสี่ร้อยไปนะครับ กำลังมาครับช่วงเวลาตีหนึ่งยี่สิบหกนาทีนะตอนนี้นะครับ เวลานี้ไม่ค่อยมีใครรู้ไม่ค่อยมีใครจัดด้วยนะครับมีแต่พวกเรา เอฟ ซี นะครับ ผมบอกแล้วครับว่ามาแน่ครับเพื่อนๆ ยุทธใหม่นะครับสำหรับยุทธใหม่นะครับเพื่อนๆ สวย สวย อีกสิบห้าอีกสิบห้าตัว ติดฟีเจอร์แรก อีกสิบห้าตัว อุ้ยมาแล้วเพื่อนๆมาแล้วรัวๆโอ้โห เท่าไหร่วะ ดีดขึ้นมายับยับครับนะตอนนี้ โอ้โหมาแล้วเป็นยังไง มาดิ เต็มแผงแน่นอนครับ เลิก โอ้โห เจออย่างนี้ต้องเลิกอย่างเดียวครับ วายสวยๆอีก ไม่พันแปดว่ะ เอาเรื่องจัดครับเพื่อนๆ ก้อนโตมาอีกครับ ดอกนี้ครับ หมื่นหนึ่งครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มี หมื่นสามพัน นะครับ เอาเข้ามาแค่หนึ่งเครเท่านั้นระยะเวลานะครับ ไม่ถึง ห้า นาทีครับ สำหรับเกมใหม่ค่าย พี จี ครับ กับ โฟคริง นะครับเพื่อนๆ โอ้โห โคตรเดือดครับ รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่าง มันจัด